สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับผม วันนี้มาอีกแล้วครับผม วันนี้มากับมุมใหม่ มุมนี้ มุมแอร์ อากาศร้อนครับช่วงนี้ อากาศร้อนทำยังไงเอ่ย อากาศร้อนถ้าออกที่แจ้งที่สว่างที่โล่งแจ้ง อย่าลืมหมวกนะครับผม หมวกใส่กันแดด กันแดดกันร้อนได้สบาย อย่าลืมหมวกออกข้างนอก หน้าร้อนนี่เหมาะมากเลยหมวกปีกนี่ หมวกปีกมาใหม่จ้า หมวกปีกกรมการปกครองหวาน ปักตาสิงห์สวยๆ งานปักสวยๆ นี่ ยุทธฟรีสไตล์มาแนะนำให้ดูให้ชม นี่ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นโอ้ยสวยงาม หมวกปีกสีดำปัก กรมการปกครอง นี่ มันจะมีรูระบายอากาศตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีสี่จุดนะครับ มีสี่จุด นี่ตัวหมวกก็จะลึก ตัวผมมันใส่หมวก ไม่ค่อยเท่ ก็เลยไม่อยากใส่ให้ดู ให้พี่น้องดูกัน นี่ นี่ หมวกปีกสีดำกรมการปกครอง เอ้า ว่าแล้วก็ลองใส่ให้ดูสักหน่อยหนึ่ง นี่ <laughs> เอ้า ก็พอดูได้อยู่นะ พอได้อยู่ พอได้ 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 หมวกปีกกรมการปกครอง นี่ สวยๆ กรมการปกครอง ท่านใดสนใจที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์มารีวิวให้ดูให้ชม หมวกปีกกรมการปกครอง นี่ สวยๆ งานสวยๆ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 081-627-5725 081-627-5725 เป็นเบอร์โทรและ ID LINE ฝากไว้ด้วยนะครับ หมวกปีกสิงห์กรมการปกครองโอ้ยสวยๆ ดูงานปักก่อนนี่โอ้สิงห์ดูงานปักครับ สิงห์สวยๆเลยนี่โอ้ยเหมาะมากครับ ใส่คุมงานสงกรานต์ช่วงนี้หน้าร้อนนี่เหมาะมาก นี่ หมวกสิงห์กรมการปกครอง หมวกปีกสีดำงานสวยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์มารีวิวให้ดูให้ชม สนใจสอบถามเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง 0816275725 0816275725 เป็นเบอร์โทรและ ID LINE สินค้าเรามีมากมาย สั่งกันเข้ามาได้เลยจ้ะ สั่งกันเข้ามาได้เลย คลิปนี้ยุทธฟรีสไตล์ลาไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศร้อนก็อยู่ในร่มจ้า คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ